สวัสดีค่ะ วันนี้ WebFaster.online จะมาบอกวิธีสร้างปุ่ม Call to Action ง่ายๆ กระตุ้นการขายผ่านคอนเทนต์ โดยใช้เว็บไซต์ Canva พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็เข้าเว็บไซต์ Canva ก่อนนะคะ พอเข้าหน้าเว็บไซต์มาแล้วเราก็คลิกปุ่มที่สร้างดีไซน์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาที่กำหนดขนาดเองตรงนี้นะคะ ในส่วนของการกำหนดขนาดนะคะ เราสามารถกำหนดขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่สร้างดีไซน์ใหม่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือหน้าขนาดดีไซน์ของเราที่เราได้กำหนดไว้นะคะ ต่อไปเราก็ไปเลือกปุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เราไปที่องค์ประกอบตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็คลิกค้นหาปุ่มที่เราต้องการได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะให้เราเลือกภาพที่ไม่มีมงกุฎค่ะ หากภาพไหนที่มีมงกุฎนะคะ ตรงนี้จะเป็น Canva Pro ค่ะ ซึ่งหากเราเลือกภาพที่มีมงกุฎนะคะ เราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ เราก็เลือกปุ่มที่เราต้องการได้เลย ต่อไปเราก็ไปที่เครื่องมือข้อความตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อใส่ข้อความบนปุ่มนะคะ หลังจากที่เราใส่ข้อความแล้วหากต้องการตกแต่งเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ค้นหาภาพอื่นๆ จากช่องนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการสร้างปุ่ม Call to Action สามารถนำปุ่ม Call to Action ไปแปะตามคอนเทนต์ต่างๆ ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเราเพิ่มเติมได้ที่ @webfaster.online นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามสาระดีๆจาก WebFaster กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ WebFaster เว็บไซต์ธุรกิจรองรับ SEO เพิ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายสร้างยอดขายทะลุเป้า